สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับ วันนี้พามาดูไฟ ที่สะพานพุทธนะครับเขาเปิดไฟนะครับที่สะพานพุทธ นะครับสะพานพุทธกรุงเทพมหานครนะครับ พุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับไปชมเลยครับสวยๆงามยามค่ำคืน นี่แหละครับ สวยงามมาก อีกฝั่งก็มีงานนะครับ มีงาน สวยงามนะครับริมสะพานนะครับ นี่แหละครับ สวยงาม ก็มีผู้คนมานั่งรับลมชมวิวความสวยความงามของสะพานนะครับ อันนี้เราอยู่ที่สวนลอยฟ้านะครับ สวนลอยฟ้าของกรุงเทพมหานคร พาเดินพาเที่ยวนะครับ ครับพาเดินพาเที่ยว สวยงามมากนะครับ มีเรือสำราญวิ่งไปวิ่งมา ความสวยความงามของท้องน้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนนะครับ ที่นี่คือท้องน้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนนะครับ นี่เราก็พาเดินที่สวนลอยฟ้าของกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นสวนลอยฟ้า นะครับข้างบนก็ ให้คนเดินได้ข้ามได้นะครับ คู่ขนานนะครับ นี่ ยามค่ำคืน คนเยอะนะครับ ต้องค่อยหลบค่อยหลีกคน เพราะว่าคนเยอะต้องค่อยๆถ่ายนะครับ มองเห็นก็จะเป็น เรือสำราญนะครับ พาเดินพาเที่ยว
ถ้าเรามีการดูแลในการค้า
ที่นี่คือ สะพานพระปกเกล้านะครับ มองเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นเรือนะครับ เรือบรรทุก นักท่องเที่ยวนะครับ นี่ ตามท้องน้ำเจ้าพระยาอลังการมากนะครับ นี่แหละครับคือเป็นเรือนักท่องเที่ยวนะครับ เยอะมากคน ที่สะพานพุทธสวยๆงามๆครับ ที่มองเห็นยอดตรงนั้นก็เป็น ยอดเจดีย์พระ วัดประยูรนะครับ นี่ พาเดินพาเที่ยว ยามค่ำคืนดูไฟแสงสียามค่ำคืนนะครับนี่นะครับ ท้องน้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนก็จะมองเห็นไฟแสงสีนี้นะครับ เพื่อนๆ FC นะครับ นี่ได้มีโอกาสมาถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ มองเห็นในความสวยความงามของสะพานพุทธนะครับ นี่แหละครับ ดูไฟแสงสียามค่ำคืนนะครับ ของกรุงเทพมหานคร ดอกไม้สวนลอยฟ้านะครับคนนั่งเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูความสวยความงาม อันนี้เราก็มาชมด้านล่าง นะครับด้านล่างของ สะพานนะครับ นี้เราชมด้านบนนะครับ ด้านบน เรามาชมด้านล่างของสะพานนะครับ ที่นี่สะพานพุทธนะครับที่มองเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสะพานพระปกเกล้านะครับเป็นทางที่เขาทำทาง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา และมีสวนลอยฟ้าอยู่คู่ขนานนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี่ก็คือสะพานพุทธ ตอนนี้ท่าเรือเขาก็ปิดแล้วนะครับท่าเรือ ครับตอนนี้เราเดินมาที่สะพานพุทธข้างด้านล่างนะครับนี่คือสะพานพุทธเราถ่ายด้านล่างให้ชมนะครับ นี่แหละครับ ที่เรามองเห็นนั่นคือฝั่งธนนะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับ ที่เราอยู่นี่คือ เราถ่ายจากฝั่งกรุงเทพมหานครหรือสะพานพุทธฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของ แม่น้ำนะครับนี่ ตอนนี้เราอยู่ฝั่ง ตลาดปากคลองตลาดก็ว่าได้นะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งปากคลองตลาดนะครับ แล้วก็จะถ่ายให้ชม ไฟแสงสียามค่ำคืนที่ สะพานพุทธนะครับ มีธงไทยปลิวไสวสวยงาม คนเดินเพ่นพ่านยามค่ำคืนกรุงเทพไม่มีวันหลับไหลครับ คน สัญจรตลอดเวลาคือกรุงเทพมหานครละครับ ไฟแสงสีสวยงาม คลองน้ำเจ้าพระยาที่สวยงามนะครับ ที่มองเห็นอยู่นั่นก็คือ พระเจดีย์วัดประยูรนะครับ วัดประยูร แล้วมาถ่ายมุมให้ชมนะครับ สะพานพุทธอันสวยงามยามค่ำคืนนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับ วันนี้พามาเที่ยวมาชม ไฟแสงสีที่ท้องน้ำเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ไหนต่อนั้นก็คอยติดตามนะครับ ตรงไหนสวยก็จะพาเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทั้งหลายที่ติดตามก็จะพาไปชมนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ผมประเสริฐพาเที่ยว channel นะครับ กรุงเทพไม่เคยหลับไหลสวยงามมากครับ กรุงเทพมหานคร มีเรือสำราญพา ลูกทัวร์เที่ยว ท้องน้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนตลอดเวลา ไม่มีวันหลับไหล นี่คือกรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยนะครับ สวยงามมากครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ